สวัสดีค่ะ แอดหวานจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดหวานนะคะ episode นี้เราเดินทางมาถึงตอนที่ 40 แล้วนะคะ ของหมาป่าจอมราชันย์ค่ะ ใจความสำคัญของตอนที่ 40 นะคะ ก็คือหมาจิ้งอ่ะ หมาจิ้งก็คือผู้หญิงน้องผู้หญิงตัวกลมๆที่เป็นคนสนิทของนางเอกนะคะ หมาใจชิงอ่ะ ก็จับได้ว่าคนสนิทของจี้ชงนะคะ เอาหนังสือรวมเล่มสาวงามอ่ะ เอาไปให้จี้ชงนะคะ ก็เลยรีบไปฟ้องค่ะ ไปฟ้องหมาใจชิงนะคะ แต่หมาใจชิงอ่ะไม่สนใจค่ะ คือคำว่าไม่สนใจอ่ะหมายถึงหมาใจชิงอ่ะนึกไปถึงตอนที่นางอ่ะอยู่กับชูโยวเหวินนะคะ หรือว่าโป๊หวังตอนนั้นนะคะ คือทุกคนก็บอกนางว่าด้วยความที่เป็นตำแหน่งอ๋องนะคะ ก็ต้องมีเมียต้องมีภรรยามากกว่า1คนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะหมาใจชิงเขาเลยแบบไม่สนใจเรื่องนี้นะคะ ที่ว่าจี้ชงอ่ะจะดูสาวงามอะไรอย่างเงี้ย แต่บังเอิญค่ะ หมาใจชิงอ่ะพูดดังไปหน่อยนะคะ ที่ว่าเธออ่ะไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือจี้ชงอ่ะก็มายืนอยู่ด้านนอก เพราะว่าคนสนิทของเขาอ่ะพอหมาจิ้งชิงหนังสือสาวงามไปได้นะคะ เขาก็รีบไปตามเจ้านายนะคะ ไปตามจี้ชงมานะคะ จี้ชงก็เลยมายืนอยู่ที่ประตูด้านนอกนะคะ แล้วก็ได้ยินคำพูดของหมาใจชิงค่ะ จี้ชงก็เลยรู้สึกเศร้ามากนะคะ ที่เศร้าเพราะว่าแบบหมาใจชิงแบบไม่สนใจว่าเขาจะมีหญิงอื่นหรือเปล่านะคะ เพราะนั่นมันก็หมายถึงว่าหมาใจชิงอ่ะ ไม่ได้รักเขาไม่ได้ชอบเขานะคะ ก็คือผู้ชายก็คิดไปค่ะ นี้ส่วนหมาใจชิงนะคะ ก็ <laughs> บอกกับหมาจิ้งว่าเนี่ยข้าไม่เห็นว่ามันจะผิดตรงไหนนะคะ ที่จี้ชงอาจจะอ่านหนังสือแบบนี้นะคะ แล้วนางก็เปิดดูนะคะ ก็มีรูปสาวงามมากมายเลยค่ะ เป็นรูปวาดนะคะ แต่ว่าหมาจิ้งนะคะ น้องตัวกลมๆอ่ะก็บอกว่า ไม่พอใจนะคะ เพราะว่าจี้ชงจะเจ้าชู้ได้ยังไงอะไรอย่างนี้ยังไม่ได้แต่งงานเลย ก็คิดจะแบบมีผู้หญิงอื่นแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วจี้ชงไม่รู้เรื่องเลยนะ เป็นคนสนิทของจี้ชงอ่ะจัดหาเรื่องมาให้นะคะ ทีนี้ <laughs> ต่อมานะคะ จากนั้นนะหมาใจชิงก็เตรียมตัวแต่งงานค่ะ แล้วก็ภาพก็จะตัดสลับไปมานะคะ ระหว่างทางหมาใจชิงที่เตรียมตัวแต่งงาน แล้วก็ทางป๊อหวังนะคะ ซึ่งตอนนี้แอดต้องเรียกเขาว่าชูโยเหวินแล้วนะ ต้องเรียกชื่อเพราะว่าเขาถูกปลดแล้วนะคะ ถูกปลดออกจากตำแหน่งแล้วนะคะ ก็ เตรียมตัวตายค่ะ ก็คือถูกขังแล้วก็เตรียมตัวรอวันที่จะต้องเอาไปเผานะคะ คือภาพซีรีส์ก็จะตัดสลับไปมาให้เห็นถึงความแตกต่างของชีวิตของสองคนนะคะ เพื่อเปรียบเทียบให้พวกเรา <laughs> คนดูได้เห็นกันนะคะ แหม แต่จริงแล้วก็ <laughs> ดีต่อจี้ชงนะแอดว่า ทีนี้นะคะ พิธีแต่งงานระหว่างจี้ชงกับหมาใจชิงนะคะ ก็กำลังจะเริ่มขึ้นค่ะ ทีนี้จี้ชงนะคะได้รับข่าวจากสายสืบมานะคะ ว่าชูโยเหวินน่ะกำลังจะถูกเผาและจะถูกฆ่าตายวันนี้นะคะ เขาก็ไม่สบายใจ ทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจที่จะบอกให้หมาใจชิงรู้ก่อนนะคะ รู้ก่อนที่จะเข้าพิธีแต่งงานนะคะ นี้ พอจี้ชงนะคะบอกปุ๊บนะ ปฏิกิริยาของหมาใจชิงก็จะเป็นไปตามที่ชูโยเหวินเคยบอกกับจี้ชงไว้นะคะ ก็คือจะดูเย็นชานะคะ แล้วก็ดูสงบมากนะคะสำหรับหมาใจชิง หมาใจชิงนะคะ ยิ้มให้จี้ชงนะคะ แล้วก็จับมือของจี้ชงค่ะ แล้วจี้ชงก็กุมมือหมาใจชิงตอบนะคะ แล้วก็ <laughs> หมาใจชิงก็บอกว่าเราแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอพูดว่า คือหมาใจชิงอ่ะยังไงก็ไม่ล้มเลิกงานแต่งงานนะคะ ก็คือแบบจะแต่งงานกับจี้ชงนะคะ จี้ชงก็เลยแบบ จับมือกับหมาใจชิงด้วยนะคะ คือจับกันแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็สาบานนะคะ จี้ชงสาบานต่อฟ้าว่าข้าจะปกป้องเจ้าตลอดชีวิตนะคะ ข้าจะแต่งงานกับเจ้า แต่ในระหว่างนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ได้ดูซีรีส์มานะคะ ก็จะเห็นว่า จี้ชงก็จะแบบมันมี flashback กลับไปนะคะ ว่าตอนที่เขาคุยกับ โป๊หวังตอนนั้นนะคะ ก็คือโป๊หวังเขาก็ฝาก หมาใจชิงให้กับจี้ชงช่วยดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคำพูดที่จี้ชงเขาสาบานต่อฟ้าก็มีอิทธิพลมาส่วนหนึ่งนะคะ ก็มาจากโป๊หวังนะคะ ภาพตัดไปตัดมาค่ะ จากนั้นนะคะ ภาพก็ตัดมาที่ทางชูโยเหวินค่ะ องค์ชายหมาป่าของเราบ้างนะคะ โทรมสุดๆค่ะ พี่ชายรองนะคะ พี่ชายรองอ่ะ ไอชูโยกุ้ยนะคะ คนนี้มันโกงนะ พี่ชายรองเนี่ย ก็ส่งคนนะคะ ให้มาเตรียมจุดไฟเผาชูโยเหวินค่ะ แต่ทีเนี้ยเย้าจีนะคะ เย้าจีเนี่ยเขาจำกันได้ใช่ไหมคะ เย้าจีผู้หญิงเท่ๆที่ชอบใส่ชุดดำอ่ะ น้องนกอะค่ะ น้องนก <laughs> มีขนมีปีกนะคะ ใช้ความรู้นะคะ ใช้ความรู้คำนวณทางด้านดาราศาสตร์เนี่ยช่วยชูโยเหวินไว้ เพราะนางรู้ว่าเนี่ยไอ้กำหนดการเผาในวันเนี้ย ถ้าจุดไฟอีกแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวฝนตกนะคะ โดยนางคำนวณไว้แล้วว่าฝนน่ะจะตกนะคะ ทีนี้พอดังนั้นนะคะ พอองค์ชายรองสั่งให้คนจุดไฟเผาปุ๊บนะคะ เผาไปได้ระยะเดียวนะคะกำลังร้อนๆเลย ก็ ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยค่ะ เย้าจีนะคะ ก็รีบไปกราบทูลไอ้ฮ่องเต้ฉูขุยนะคะ บอกว่าเนี่ยสวรรค์น่ะ สวรรค์เขา ไม่ต้องการที่ให้เราฆ่าชูโยเหวินนะ ถ้าเราแบบไปฝืนชะตาฟ้าหรือฝืนความต้องการของ God ของพระเจ้าเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็ไม่ดีต่อท่านฉูขุยอะไรเงี้ยนะคะ ฉูขุยเชื่อค่ะ <laughs> เป็นคนงมงายนะคะ เชื่อที่เย่าจีพูดค่ะ ก็เลยแบบเราจะทำไงดีล่ะ ข้าแบบมีราชโองการออกไปแล้วอะไรเงี้ยนะคะ คือฉูขุยเขาก็บอกกับเย่าจีว่าเนี่ย หากข้าไม่ฆ่าชูโยเหวินนะ คนอื่นก็จะหัวเราะเยาะข้านะคะ เพราะว่าข้าพูดไปแล้ว แล้วก็มีราชโองการออกไปแล้วนะคะ เยาจีก็เลยบอกว่าข้ามีแผนที่ดีให้กับท่านอะไรอย่างนี้ ให้กับฮ่องเต้ แล้วก็บอกว่าเนี่ย ตอนนี้ชูโยเหวินถูกปลดออกจากทุกตำแหน่งแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะส่งเขาไปอยู่ที่แคมป์อะที่ค่ายเฉียนหนู คือตรงนั้นน่ะไอเฉียนหนูนะคะ มันจะเป็นเหมืองแร่นะคะ ที่ส่งพวกทาสไปทำงานอยู่นะคะ และที่พิเศษก็คือไอ้ค่ายเฉียนหนูเนี่ย มันจะมีพวกคนที่ นักโทษนะคะ ที่โดนชูโยเหวินนะคะ จับตัวมาตอนที่ไปชนะสงครามอ่ะ ก็เกณฑ์พวกทาสมานะคะ กวาดต้อนมาเป็นเชลย ก็อยู่ที่นั่นกันหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ชูโยเหวินน่ะไปอยู่ที่นั่นน่ะ ชีวิตไม่มีความสุขแน่นอน แล้วก็เป็นไปได้อย่างสูงที่จะต้องตายนะคะ ไม่มีวันที่ชูโยเหวินน่ะจะลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้อีกนะคะ ตกต่ำสุดๆแน่ๆนะคะ ทีนี้ชูคุยเห็นด้วยค่ะ <laughs> ชูคุยเห็นด้วยนะคะ ก็ตกลงนะคะ นี่ภาพก็ตัดมาอีกแล้วค่ะ ตัดมาทางด้านของหม่าไจ่ชิงกับจี้ชงนะคะ เข้าพิธีแต่งงานกันเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็จี้ชงก็อยู่แบบงานเลี้ยงก็เพิ่งเสร็จลงนะคะ ก็เราก็จะเห็นว่าจี้ชงอะเดิน โซซัสโซเซนะคะ แล้วก็ถือขวดเหล้ามาขวดหนึ่งนะคะ ก็กำลังจะเดินเข้าไปในห้องหอค่ะ ก็นี่ก็เป็นใจความทั้งหมดของตอนนี้นะคะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ